สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปพักร้อนกันนะคะ กับทางบ้านนะคะ เราจะไป Strömstad นะคะ เป็นภาคตะวันตกของสวีเดนนะคะ
วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน และหวังว่ามันจะดีอย่างนี้ตลอดทั้งทางนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงร้านค้า ไม่ใช่สิ เราใกล้จะถึงอ่าปั๊มน้ำมันนะคะ ที่เราชอบไปพักกันนะคะ แล้วก็ ไปซื้อไส้กรอกอะไรเงี้ย พวกฮอทดอกกินกันนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำเข้าห้องน้ำตรงนั้นนะคะ ที่สวีเดนจะเรียกว่า fika เราก็จะไป fika กันตรงนั้นนะคะ เป็นปั๊มน้ำมันที่แบบว่า เราจะต้องผ่านตรงนี้ทุกปีและเราจะต้องแวะตรงนี้ทุกปี เนื่องจากเราเคยมีดวงเฮงกับร้านนั้นนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ที่เขาขูดขูดกันนะคะมันชื่อทริส ราคานี้เราดันไปขูดราคานี้ได้รางวัล หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยคน ฉะนั้นเราก็เลย มันก็เลยเป็นร้านประจำของเราไปเลยแนวนั้นนะคะ เอาจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่ง
เอาแล้วจ้าทุกคนถึงแล้วฟิลิปสตอด นี่ถึงแล้วเย่ๆนี่เลย เดี๋ยวค่อยดูนะทุกคนนะนี่มันจะเป็น ปั๊มน้ำมันตรงนั่นที่เรากำลังจะไปนะคะ นั่นเลย เริ่มแรกนะคะ สามีเราอะเคยมาทำงานที่เมืองนี้ค่ะ สามีเราเป็นหมอจัดกระดูกนะคะ นู่นทางนู้นเลยขึ้นไปทางนู้นนะคะ มีคนเขาเชิญชวนให้สามีเราอะไปจัดกระดูกตรงนั้นนะคะ แล้วก็เขาจะหาลูกค้าให้สามีเรา สิบเอ็ด คนนะคะ ก็คือทำงานวันเดียวลูกค้า สิบเอ็ด คนแนวนั้นนะนะ ใจดีมากๆเลยอะทุกคน เอาละว่าแล้วก็เลี้ยวไปเลย มาถึงแล้วปั๊มนี้เลย ที่เราจะเข้าไปซื้อของค่ะ ไปกินไส้กรอกแล้วก็ฮอทดอกยี่ฮิว ดีใจมากๆ ดีใจมากๆ เดี๋ยวจะไปซื้อทริส แล้วก็จะไปซื้อไส้กรอก
และแล้วเราก็มาถึงแล้วจ้า นี่ ไส้กรอก อุ้ย หกหมดเลย และนี่ อืม
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะจากปั๊มน้ำมันแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Strömstad จ้า ตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่อีก สามชั่วโมงนะคะที่เราจะไปถึงที่นั่น ขับมาได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เหลืออีก สองชั่วโมง สิบหก นาทีนะคะ เราก็จะถึงจุดหมายของเราจ้ะ
ชอบมากทุกคนที่ประเทศสวีเดนนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าน้ำเยอะมาก น้ำกับป่าแล้วก็ภูเขานะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเขาคงและรักษาอนุรักษ์ไว้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวอะธรรมชาติสุดๆเลยอะนี่ก็เป็นเมืองคอสตอดนะคะ Here we are here we are นี่คือแบบว่ายอดฮิตมากนะคะ ของสวีเดนแม็กซ์คล้ายๆกับแมคโดนัลล์นะคะ หรือว่าเบอร์เกอร์คิงแนวนั้นนะคะ เอ บี บี ก็มีนะคะ แล้วก็นี่เลยจะเป็นรถส่งสินค้า
บริเวณโซนนี้นะคะ ก็จะมีคลังสินค้าแบบเยอะมากทั้งตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ที่นี่จะออกแนวว่าอยู่ใกล้ๆกับ
และรวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆจ้ะ
พวก transport ต่างๆนะคะ พวก และแล้วเราก็มาที่จุดไคลแม็กซ์ของเรานะคะ ระหว่างทาง นี่โรงงานจากอุตสาหกรรม เขาว่าว่ากลิ่นนี่เราต้องทะเลาะกันเลยนะคะ ว่าใครตดบนรถ มันก็จะมีสักที่เนาะที่แบบว่า เป็นที่ที่พิเศษที่ที่เราจดจำรถคันหน้าเป็นรถบ้านนะคะ เขาก็จะไปแคมปิ้งเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ของเราไม่ได้เช่ารถบ้านแล้วขับนะคะสำหรับเราเราเราคิดว่าเราไม่สะดวก แต่สามีชอบนะคะ คนที่นี่จะชอบ แต่เราไม่ชอบ เราชอบไปนอนโรงแรมก็คือว่า เอารถตัวเองไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอ้นอนโรงแรมหรือรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอารถตัวเองไปแบบสะดวกสบายกระทัดรัด แล้วก็รถบ้านมันใหญ่และเทอะทะไง เข้าใจปะเวลาเข้าห้องนมเข้าห้องน้ำอะไรมันก็ไม่สะดวกสำหรับเรานะคะ เราคิดว่ามันไม่สะดวกไม่สะดวก เราไม่ใช่สายแคมปิ้งขนาดนั้น เราชอบความสะดวกสบายนิดนึง <laughs> อาจจะ
ระหว่างทางก็จะมีทั้งฝนและแดดปะปนกันไปนะคะ อากาศก็จะแปรปรวนเหมือนกับเจ้าของคลิปเนี่ยแหละค่ะทุกคน <laughs> ในที่สุดก็ถึงแล้ว Strömstad ที่รัก
และแล้วก็มาถึงที่พักแล้วทุกคนนี่เลยจ้ะเข้าไปดูกันเลยวันนี้เราพักที่ ห้องหรือบ้านน้อยนะคะหลังที่เจ็ดสิบ นี่ สวยมากๆนี่ก็จะมีที่นั่งพักนิดนึงแล้วก็จะมีชาน เอาไว้นั่งคุยกัน เปิดประตูเข้าไปเลยจ้า เข้ามาปุ๊บก็ต้อนรับด้วยนี่เลย แล้วก็ห้องนี้ ชิชิ ห้องทำความสะอาดนะคะทุกคน ราคานี้ห้องหนึ่ง น่าจะเป็นห้อง master ได้อยู่นะสองชั้นนะเธอ แล้วเขาบอกว่าที่วางรองเท้า และนี่ จีจี <laughs> อาจจะไปดูต่อ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำโอ้ ไหนชิโก นี่นะคะห้องน้ำก็จะมี นี่ให้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็จะมีที่ไว้ให้วางเท้า สำหรับเราแน่นอน <laughs> อ่ะปิดไฟ โอ้มีอีกห้องหนึ่ง มีหกที่นอนนะคะทุกคน นี่คืออีกห้องหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีตู้ให้ด้วยนะคะ ฉันว่าฉันน่าจะนอนห้องนี้กับสามีมากกว่า แล้วกันนี่ มีชานเอ้ยมีที่นั่งด้วย แล้วก็มีทีวีให้ดู สวยมาก อ้าว เขาดูกันเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่เรายังไม่ได้ดู นี่ก็จะมีชานอย่างนี้นะคะ กว้างนะทุกคนพูดเลยว่ากว้าง แล้วก็ได้ดู วิวเล็กๆไกลๆตรงนู้นเพราะธรรมดาเราอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นหลังสีแดงๆแล้วว่า ธรรมดาเราเช่าตรงนั้นอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นวิวน้ำได้สวยมากตรงนี้ก็โอเคอยู่นะซูนเฮ้ยเด็ด สวยงามมาก เลิศเลยแหละ สตันนะ แล้วก็จะมีนี่โต๊ะทานข้าว หมาก็จะตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็จะมีนี่ ครัวให้ ตู้เย็นเดี๋ยวต้องไปซื้อ
อะไรมาแช่ แล้วก็จะมีไมโครเวฟนะคะ เครื่องครัวพร้อมจะแม่ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ มีเครื่องดื่มพร้อมนะจ๊ะ พกกงพกแก้ว ไม่ต้องห่วง
I högra skåpet.
นี่
Eller vänstra skåpet, andra
นี่ พร้อมค่ะ แล้วถ้าคุณชอบกาแฟแบบนี้คุณก็ชงแบบนี้ก็ได้ แต่เราไม่
บรรยากาศระหว่างทางก็จะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเจ้าของคลิปนะคะ
นี่จ้ะ แล้วก็จะมีนี่บันไดให้ขึ้นไปชั้นบนนะคะ
ก็จะมีแดดออกบ้าง มีฝนตกบ้างคละเคล้ากันไปจ้ะ
ขึ้นไปดูกัน หรือว่านอนไหมอ่า ลูกสาวจะนอนเลยนะคะ เนี่ย ชั้นบน อย่างที่เขาใฝ่ฝันมานานโดนเติบ นี่ Kan du vinka? ฮัลโหล และเนี่ยแหละค่ะที่พักของเราที่เราจะต้องพักภายในคืนนี้
Några halva bara.
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศแคมปิ้ง นี่บ้านของเรานะคะ นี่ออกมายืนตรงอ่า ระเบียง และเราก็กำลังจะออกไปซื้อ ของนะคะ เพื่อมารับรองสำหรับอาหารเช้าสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ ไปไปซื้ออาหารเช้ากัน จ้ะไปตอนนี้เราก็ลงไปแล้วนะคะ นี่บ้านเรา <laughs> หนทางไม่ได้ยาวไกลนะคะ แต่ชัน ชันดีค่ะ นี่จะให้ดูวิว นี่คือวิวจากห้องของเรานะคะ แล้วก็จะมีพวก รถบ้าน หรือว่ามันเป็นแค่ แค่ส่วนข้างหลังนะคะ ที่ไม่ใช่รถนะคะ นั่น สวยไหม สวยเนาะ เอาละจ้ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ มาถึงแคมปิ้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดินทางอย่างสวัสดิภาพนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี แดดปนฝนบ้างนะคะ แต่เราก็มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยจ้า แล้วก็ไปซื้อของมาแล้วเรียบร้อย สามีมอง นะคะแล้วเราก็จะมาฉลองกัน แน่นอนนะคะ จะฉลองกับใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากจะสามีสุดที่รักของเรานะจ๊ะ
Kosta Pippi. Kosta Pippi. Utan Pippi där.
ชนแก้วค่ะ ถึงที่พักแล้ว
Nej! Chico! Inte skälla.
หมาเจอนกนะคะ นกตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เท่าแม่ไก่เขาบอกเลย ตอนนี้นั่งอยู่ตรงร้านอาหารนะคะ ก็เรียกน้ำผลไม้นะคะเนี่ย อืม หอมมากเลยอะ
Bilen kostar fyrahundra.
ชน
Ju inte äta sådär pommes och ribs för det är hon inte van med.
Nej.
Så man, nej, mormor tog henne till sådär seven-Eleven och sen fick hon äta ris där och då blev hon mycket gladare.
และแล้วอาหารก็มาแล้วนะจ๊ะ นี่เลย อันนี้ก็คืออาหารของสามีด้วยจ้า อายายครับเที่ยง นี่ค่ะ อันนี้ของเรานะคะ ให้ดูด้วยเหรอ น่ารักจริงเลย อันนี้ลูกสาวก็ให้ดู อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของเด็กนะคะ แต่ขอบอกว่า ใหญ่ระดับมือนะคะ เด็กไม่เด็กเลยนะคะงานนี้ อ่ะ มาจ้ะ เอาละจ้ะ มีขโมยซอส อือหือ เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ อื้อหือ สุดมาก ไปดูไก่กัน
Mm. Vad gott.
อืมฮึ
En mojito här.
Ja, alkoholisten ska ha den.
Ja, tack. Tack, tack.
Jaha, så.
Ja, det heter mojito, mojito.
Mojito.
Vilken som?
Kan jag ta de där tallrikarna också?
Vabbè.
Oj, fin is.
Fin.
Is.
Jag vet inte, får du med det där? Nej. Så lägger vi.
Jag tycker om isen, det är små. Jag tycker om små is.
Kan du? Mm. Nej, jag tror det. Drick du som behöver.
Smaka.
Ja då.
Nej, men vad är den här barn?
Oj!
Perfekt.
Jag tar den starkaste.
Ja.
Det finns fyra och sex, jag tar sex.
Ja.
Men det här barnet, det är videonนะ
Jag vet, jag kan se mig själv.
อืม
Ser som det.
อร่อยมาก คลิปนี้ก็ขอจากลากันไปเพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้เย็นแล้ว รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อย คราวนี้ก็เหลือแค่นอนหลับยาวๆ แล้วก็ตัดคลิป <laughs> โอเคจ้ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป